สวัสดีแฟนฟุตบอลทุกท่านนะครับต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ insight บอลสเปน หากคุณเป็นคนที่ชื่นชอบและหลงใหลไปกับเสน่ห์ของฟุตบอลสเปน ทุกๆความเคลื่อนไหว ทุกๆเรื่องราวบนถนนลูกหนังแดนกระทิงแห่งนี้ คุณจะไม่พลาดอย่างแน่นอน ประเด็นที่น่าสนใจใน insight บอลสเปนวันนี้นะครับ เรื่องราวของเฟรงกี้เดยองมีเรื่องให้ต้องพูดถึงกันอีกแล้วนะครับ เรื่องของการทำผิดสัญญา เดี๋ยวมาคุยกันครับ เรื่องนี้มีอะไรให้ตามกันเยอะทีเดียว ขณะที่บาเลนเซียครับ ประกาศปล่อยตัวกอนซาโลเกรเดสครับไปให้กับวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขณะที่บีอาร์เอลนะครับเตรียมขยับยื่นข้อเสนอโจวานนี่โลเซลโซครับเข้ามาร่วมทีมอย่างเป็นทางการ ก่อนชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ insight บอลสเปนด้วยนะครับเพื่อให้ insight บอลสเปนได้อยู่คู่กับแฟนบอลต่อไปเรื่อยๆนะครับ เริ่มกันที่เรื่องของเฟรงกี้เดยองครับมีการรายงานออกมาจากเดอะแอตแลนติกครับสื่อที่น่าเชื่อถือได้นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นสื่ออังกฤษก็ตามแต่ว่าการรายงานข่าวของเขานั้นเป็นที่จับตามองแล้วก็เป็นที่ยกย่องของบรรดาสื่อทั่วไปเลยครับ โดยแอตแลนติกนั้นรายงานว่าบาร์เซโลนาแจ้งกับเฟรงกี้เดยองครับบอกว่าเดยองนั้น สัญญาปัจจุบันที่เขาทำไว้เนี่ยเป็นโมฆะนะครับแล้วก็จะให้กลับไปใช้สัญญาเดิมก่อนหน้านี้โดยบาร์ซ่านั้นอ้างว่าบอร์ดบริหารชุดเก่าครับ ของบาโตเมลนั้นทำผิดกฎหมายนะครับแล้วก็จะดำเนินการฟ้องร้องผู้เกี่ยวข้อง แต่เรื่องนี้มันมีหลายประเด็นให้พูดคุยกันนะครับผมเองก็ไม่กล้าจะชี้ชัดว่าเรื่องนี้มันคือความผิดของใครหรืออะไรยังไงแต่ว่าเรามาคุยกันดีกว่าครับเรามาพูดกันว่าเรื่องนี้มันสื่อถึงอะไรได้บ้างและมันจะออกไปในทางทิศทางไหนได้บ้างแต่ไม่ได้การันตีว่ามันจะออกทิศทางนั้นนะครับแต่นี่คือการพูดคุยผ่านทาง YouTube ช่องนี้เพื่อให้เป็นสังคมที่เราพูดคุยกันได้หลายๆเรื่องนะครับเรื่องไหนผิดเรื่องไหนถูกมาลองพูดคุยกันแลกเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนประเด็นกัน เริ่มกันก่อนเลยนะครับเท้าความให้ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้รับทราบคือเรื่องของสัญญา ของทางด้านเฟรงกี้เดยอง ก่อนหน้านี้เนี่ยในช่วงที่มีสถานการณ์โควิดครับบาร์ซ่าก็เรียกนักเตะที่มีค่าเหนื่อยสูงๆเนี่ยหลายๆคนนะครับเข้าไปคุยเพื่อจะขอลดสัญญานะครับ ลดค่าเหนื่อยลงไปหนึ่งในนี้ก็คือเฟรงกี้เดยองนะครับซึ่งเป็นการต่อสัญญายาวถึงปี 2026 ด้วยแล้วก็มีการเซ็น contract กันว่า ในฤดูกาล 2020 21 และก็ 22 นั้น จะลดค่าเหนื่อยลงเยอะเลยครับแล้วก็จะจ่ายคืน ในปี 2022 ถึง 23 นี้ คือลดค่าเหนื่อยลงไปก่อนแต่ว่าลดเนี่ยก็คือลดแค่3ปีช่วงที่มันเป็นโควิดนะครับแล้วเดี๋ยวเมื่อสถานการณ์มันกลับปกติซึ่งบาร์ซ่าคาดว่าประมาณ 3-4 ปีแหละมันคงกลับมาจะจ่ายค่าเหนื่อยให้ เท่าเดิมแล้วก็จะ เติมส่วนที่ขอลดไปด้วยซึ่งว่ากันว่าค้างอยู่ประมาณ 17-18 ล้านยูโรนะครับ ซึ่งดีลนี้ไม่ใช่เดยองเป็นคนทำคนเดียวนะครับนอกจากนี้มีเกลาดปิเก้มาร์กอเดเทสเกนแล้วก็เกมองลองเล่ด้วยนะครับที่ ว่ากันว่าได้ตกลงเซ็น contract แบบนี้กันมาด้วย ทำให้มีการพูดคุยกันเรื่องนี้ครับแล้วก็เปิดเผยว่าล่าสุดนั้นทีมกฎหมายของบาร์ซ่าส่งจดหมายไปที่เดยองบอกว่าเนี่ยที่คุณทำกับในยุคโจเซฟปาโตเมลนั้นมันผิดนะครับเขาจะขอให้สัญญาที่คุณเขียนไว้กับบาโตเมลเนี่ยเป็นโมฆะและกลับไปยึดสัญญาในปี 2019 ค่าเหนื่อย standard ในปี 2019 เท่านั้น เท่ากับว่าประเด็นนี้มองได้หลายอย่างครับสื่อของทางฝั่งเนเธอร์แลนด์ครับทางฝั่งผู้ใหญ่ของเนเธอร์แลนด์ประธานสหพันธ์ฟุตบอลของเนเธอร์แลนด์นั้นก็มองว่าการออกมาแบบนี้เหมือนกับการที่โจลาปอร์ต้าประธานของบาร์ซ่านั้นบังคับไกลๆให้ทางด้านของเดยองลดค่าเหนื่อยลงหรือไม่ก็บีบให้ย้ายซึ่งเรื่องนี้ฟิปโปเองก็ พยายามจะมองอยู่เหมือนกันนะครับว่ามันเป็นการบีบนักฟุตบอลหรือเปล่าครับสโมสรกำลังเล่นไม่ซื่อกับนักฟุตบอลอยู่หรือเปล่า ซึ่งทางบอร์ดบริหารชุดเก่าของบาร์ซ่าก็บอกว่า เรื่องนี้พวกเขาทำถูกกฎนะครับแล้วก็ลาลิก้านั้นอนุมัติไปที่เรียบร้อยแล้วซึ่งตรงนี้ยังไม่มีใครออกมาชี้ชัดนะครับว่าใครเป็นฝ่ายผิดหรือถูกผมเลยไม่กล้าฟันธงว่ามันผิดหรือถูกแต่มันมีข่าวแบบนี้แล้วก็ยืนยันผ่านหลายสื่อในต่างประเทศเหลือเกินว่ามีการแจ้งไปที่เดยองแบบนี้ว่าจะให้ใช้สัญญาเดิม ซึ่งตรงนี้ถ้าหากว่า ตรวจสอบทางฝั่งของบอร์ดบริหารบาร์ซ่าโจลาปอต้าคนปัจจุบันเนี่ยสามารถจะหาช่องโหว่ทางกฎหมายตรงนี้ได้แล้วก็มองว่าการทำสัญญาก่อนหน้านี้ของเดยองมันผิดเท่ากับว่าพวกเขาจะได้ลดค่าเหนื่อยของเดยองและไม่ต้องจ่ายเงิน 17 ล้านยูโรที่เหลือที่ค้างไว้ได้เลย ซึ่งไม่แน่ใจว่าฝ่ายกฎหมายของ โจลาปอต้าน่ะเห็นช่องโหว่ตรงนี้หรือไม่นะครับถึงกล้าออกมาในลักษณะนี้ซึ่งผมว่าในทางกฎหมายมันอาจจะมีช่องโหว่ตรงนี้แหละครับซึ่งก็ต้องไปว่ากันเรื่องของศาลซึ่งเรื่องนี้อาจจะยาวไปจนถึงศาลกีฬาโลกเลยก็ได้นะครับอาจจะไม่จบแค่การลดค่าเหนื่อยใช้สัญญาเดิมหรือว่ายอมย้ายทีมอาจจะต้องมีการฟ้องร้องกันยาวมากกว่านี้ด้วย ซึ่งแน่นอนครับ เรื่องนี้คงต้องตามกัน แต่คนที่เข้ามาเป็นตัวกลางก็คือเรื่องของเชลซีครับเชลซีบอกว่าโอ้ยไม่ต้องคุยกันเรื่องนี้ถ้าเดยองย้ายมานะผมจ่ายค่าตัวเดยองเดี๋ยวผมจ่ายค่าที่เดยอง บาร์ซ่าค้างเดยองไว้อีก17ล้านยูโรผมให้เลย ทางเชลซีเข้ามาแบบนี้ครับก็ต้องรอดูว่าทางบาร์เซโลนาจะว่าอย่างไรเดยองว่าอย่างไรแต่ที่แน่ๆคือก่อนหน้านี้การให้สัมภาษณ์ของทั้งเดยองทั้งซาบี้ทั้งลาปอต้าก็บอกว่า ก็อยากให้เดยองอยู่กับทีมเดยองก็อยากอยู่กับทีมนะครับแต่เมื่อมันมีจดหมายออกมาแบบนี้ว่าเดยองผิดกฎคุณต้องกลับไปใช้ค่าเหนื่อยเดิมอันนี้ไม่รู้ว่ามันจะทำร้ายจิตใจเดยองขนาดไหนนะครับเดยองไม่ผิดนะครับผมเคยพูดไว้ตั้งแต่ก่อนหน้านี้หลายคลิปแล้วว่าเดยองไม่ใช่คนผิดเลยนะครับในเรื่องนี้เขาเป็นฝ่ายถูกกระทำซะมากกว่าที่ต้องถูกบีบให้ต้องเจออะไรแบบนี้นะครับ แต่นี่คือฟุตบอลกับเรื่องของ ธุรกิจมันแยกกันไม่ออกแล้วครับในปัจจุบันเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ต้องตามกันต่อนะครับไม่อยากจะฟันธงเลยครับว่ามันจะไปในทิศทางไหนเรื่องนี้น่าจะต้องคุยกันยาว คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรครับเรื่องนี้เรื่องของเดยองพูดคุยกันได้นะครับ ว่ามันจะออกทิศทางไหนหรืออยากให้เป็นแบบไหนแต่ใจจริงผมสงสารเดยองค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะครับ ส่วนเรื่องของการลงทะเบียนนักเตะนั้นเมื่อวานได้พูดคุยกับพี่เจมส์ลาลิก้านะครับไปเจอกันถ่ายรายการด้วยกันก็ พี่เจมส์บอกว่าไม่ต้องกังวลครับบาร์ซ่าจะผ่านเรื่องนี้ไปได้อย่างแน่นอนไม่ใช่เรื่องใหม่ครับเชื่อมั่นในทีมของบาร์เซโลนาว่าสามารถจะเคลียร์เรื่องของการลงทะเบียนนักเตะใหม่ได้อย่างแน่นอนแล้วก็น่าจะเป็นซีซั่นที่สู้กันสนุกนะครับก็ติดตามไปด้วยในแอป La Liga Pass นะครับก็จะมีให้ได้ชมกันพี่เจมส์ลาลิก้าเองคุณขวัญลามาเซียเองก็จะเป็น ผู้สันทัดกรณีในการให้ ความเห็นความรู้เกี่ยวกับบอลลาลิก้าพูดคุยกันทุกสัปดาห์ฝากไว้ด้วยกับ La Liga Pass นะครับ ไปต่อกันที่เรื่องของสโมสรบาเลนเซียครับบาเลนเซียนั้นประกาศปล่อยตัวกอนซาโลเกเดสครับไปร่วมทีมวูฟแฮมตันวันเดอร์เรียบร้อยแล้ว เกเดสย้ายจากปารีสแซงต์แชร์กแมงไปร่วมทีมบาเลนเซียในปี 2017 นะครับลงสนาม 198 นัดทำ 40 ประตูกับอีก 32 แอสซิสต์ ในปี 2019 เกเดสช่วยให้บาเลนเซียนั้นได้แชมป์โคปาเดลเรย์ด้วยนะครับชนะบาร์ซ่า 2-1 ในนัดชิงชนะเลิศ สอดคล้องกับทางวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์นะครับที่ออกมาประกาศเหมือนกันเลยครับว่าคว้าตัวเกเดสเป็นที่เรียบร้อยแล้วสัญญา 5 ปี แต่ว่าไม่ได้ระบุค่าตัวนะครับทาง BBC รายงานว่าอยู่ที่ 27.5 ล้านปอนด์ซึ่งก็สอดคล้องกับฟาบริซิโอ โรมาโนที่บอกว่าค่าตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 30 ล้านยูโรนะครับพร้อมกับมีโบนัสเพิ่มเติมแต่ที่ตรงกันคือสัญญา 5 ปีครับ การย้ายของเกเดสไปร่วมทีมวูฟแฮมตันก็ทำให้วูฟแฮมตันนั้นชื่นชอบในนักเตะโปรตุเกสอยู่แล้วแล้วก็ได้นักเตะโปรตุเกสไปร่วมทีมอีกหนึ่งคนนะครับก่อนหน้านี้มีทั้งโชเซ่ซาครับ เปโดเนโตรูเบนเนเวส ซิกินโยครับเซเมโดจูอัลโมตินโยนะครับโอ้โหเยอะแยะทีเดียวก็เป็นศูนย์รวมนักเตะโปรตุเกสเลยครับวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์ แล้วก็ทางประธานสโมสรของวูฟอย่างเจฟซีนะครับก็ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าติดตามเกเดสมานานแล้วครับแล้วก็เชื่อว่าไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องของการปรับตัวเพราะว่าที่นี่มีนักเตะที่เกเดสเคยร่วมงานในทีมชาติโปรตุเกสมากมายนะครับ ทิ้งท้ายกันที่มาก้าครับรายงานว่าบายาเรียลนั้นเตรียมจะยื่นข้อเสนอขอซื้อตัว โจวานนี่โลเซลโซครับกองกลางของสเปอร์ โลเซลโซครับนักเตะทีมชาติอาร์เจนตินานั้นไม่มีชื่อในเกมนัดแรกนะครับที่สเปอร์เปิดบ้านเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันไป 4-1 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นั้นเจ้าตัวก็ถูกตัดชื่อออกจากช่วงปรีซีซั่นของทีมด้วย รายงานจากมาก้าครับบอกว่าเบียเรลนั้นเตรียมจะยื่นข้อเสนอเพื่อขอซื้อโลเซลโซอย่างเป็นทางการนะครับโดยคาดว่าสเปอร์นั้นตั้งราคาไว้ที่ประมาณ 30 ล้านยูโร แต่ว่าทางด้านของเบียเรลนั้นพร้อมจะจ่ายที่ไม่เกิน 20 ล้านยูโรเท่านั้นก็เรื่องนี้ก็ต้อง ดูกันครับว่าจะหาตรงกลางได้ที่ราคาเท่าไหร่ เบียเรลนั้นชื่นชอบผลงานของโลเซลโซนะครับหลังจากที่ยืมตัวมาใช้งานในช่วงครึ่งซีซั่นหลังของฤดูกาลที่แล้วนะครับลงสนามให้ทีมไป 21 เกมทำไป 1 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์ นี่เป็นสรุปข่าวบอลสเปนใน insight บอลสเปนประจำวันนี้นะครับ พูดคุยกันได้ผ่านทางคลิปนี้นะครับก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หากคุณเป็นคนที่ชื่นชอบ และหลงใหลไปกับเสน่ห์ของฟุตบอลสเปน ทุกๆความเคลื่อนไหว ทุกๆเรื่องราวบนถนนลูกหนังแดนกระทิงแห่งนี้ คุณจะไม่พลาดอย่างแน่นอน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ